สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพพบกับช่องธนวัฒน์สตูดิโอกับรายการซากเบือยันเรือรบนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดู สินค้าชิ้นหนึ่งที่ผมซื้อมานะครับซื้อมาใช้ผมซื้อมาด้วยกันสองชิ้นนะครับแต่ว่าจะแกะท่านผู้ชมได้ดูสักชิ้นหนึ่งก่อนนะครับแต่ก็เขียนไว้ข้างข้างหน้าว่า speaker stand ขาตั้งลำโพงนะครับ speaker คือลำโพง อ่านี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คืออุปกรณ์เสริมที่ก็ให้มา ดูหน้าตาของขาตั้ง นี่ครับเป็นขาตั้งลำโพง ตัวนี้ก็บอกว่ายืดสูงสุดได้ร้อยแปดสิบเซนนะแต่วิธีใช้ก็ไม่ยากนะครับเดี๋ยวว่าไล่ทันก็เคยเห็นแล้วมั้งล่ะนี่ก็คลายตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็กาง อ่ากางแบบนี้ ซึ่งลักษณะการกางนะสำหรับผมนะผมคิดว่าไอ้กางอยู่ ตัวเนี้ยตัวตัวคำเนี้ย ไอ้กระน่านกับผืนดินนะครับคือถ้าบางจุดเราก็ตั้งไม่ได้เราก็ต้องอาจจะต้องยับอ่าแบบนี้ก็ได้ อ่าให้แคบมันนี้ก็ได้นะครับคือพอได้ตรงนี้ปุ๊บเราก็บิดไอ้แน่เลยตรงนี้นะครับบิดไอ้ปลดอย่าดึงแน่นมากให้ปลดตึงๆมือครับ อ่าใหญ่มันก็ยับได้นะเพราะว่าถ้าขยับได้นี่มันสุดได้นี่คือเขาให้ตัวปินเล็กนี่มา แล้วก็สามารถขยับ สูงต่ำได้ นี่ นี่ก็ก็มีรูให้มานะครับนี่ประมาณนี้ความสูงร้อยแปดสิบเซนนะคิดว่าน่าจะรวมทั้งหมดนะครับไม่ถึงไม่ได้กลางค่า ทีนี้ใส่รูนี้นะครับรูรู เอาเล็กนี่นะครับเอาก็เรียกว่าปินเล็กเนี่ยใส่ข้าวรูนี่อ่าเนี่ยใส่ตะลุแบบนี้ไอ้กระปล่อยลงแบบนี้เพื่อให้มัน เอ่อย้ายมันสุดออกมาทีนี้เราก็ลำโพงมาวางนะครับตอนลองวางให้ดูนะครับคือตัวนี้ วางๆเดี๋ยวก่อนมารีวิวให้ดูนะครับเป็นลำโพง พี อาร์ Plus นะเป็นลำโพงที่ ผมเอามาใช้เป็นเสียงกลางนะครับสั่งซื้อมา ราคา สองพัน ปลายๆนะครับตัวนี้โอเคทีนี้ผมจะยกลำโพงขึ้นไปตั้งเป็นค่าให้ดูนะครับ อ่าอีกนิดนะครับอีกนิด ลำโพงของท่านผู้ชมนะครับต้อง ต้องเป็นลำโพงที่ว่า มีรูแบบนี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีตัวนี้ไม่มีรูนี่นะก็ก็ก็ไว้แปนมาเมื่อกี้แปนปีกปีเสื้อนะเดี๋ยวก็จะทำให้ดูนะครับ เอามาใช้ได้เหมือนกันกรณีที่เราไม่มีรูแบบนี้นะครับ โอเคทีนี้เราต้องคลายน็อตตัวนี้ออกมานะครับเพื่อไม่ให้น็อตเนี่ยมันมามาคว้างตรงนี้นะครับอ่าต้องคลายออกมาเป็น อ่าแล้วก็เดี๋ยวยกไปเสียบดูนะ ลำโพงตัวนี้น้ำหนักน่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดสิบแปดโลหนักเหมือนกันนะ เดี๋ยวนะครับ นี่ เล็งให้ตรงรู อ่าข้าวแล้ว ทีนี้พอได้ตรงนี้เราก็ล็อกกระลังนะครับนี่ครับล็อกตรงนี้ บิดให้พอตึงๆไม่ต้องด้วยกันแน่นมากนะครับ เวลาเราจะมุนเราก็คลายนี่เราก็มุนได้เลยอ่ามุนมุนได้เลยมุนตัวลำโพง อ่าเวลาเรายืนก็ ระดับหูเรานะครับประมาณนั้นตัวนี้ที่ก็ให้มานะครับเป็นแปนก็เรียกว่าแปนปีกผีเสื้อที่ก็ให้ตัวนี้มาด้วยกับเป็นตัวน็อตสำหรับไว้ล็อกนะครับทีนี้ตัวนี้ไว้ทำไมนะครับเดี๋ยวมาดูกันแต่ทีนี้มาดูตัวนี้ กรณีที่เรามีลำโพงแบบนี้นะครับมีแบบนี้อาจจะมีตัวนี้แบบเสมอเสมอแบบนี้ไม่มีรูนะครับแต่ปัจจุบันนี้ก็มีแล็กนะครับมีแล็ก เจาะตัวนี้แล้วก็เอาแล็กช่วงไปได้เลยนี่มาดูครับ นี่ นี่คือเป็นเป็นแผ่นเล็กนะครับเป็นเล็กนะครับแผ่นเล็กเนี่ยมันจะมีรูแบบนี้เหมือนกันนะครับเห็นไหม ที่ผมซื้อมาใช้แล้วนี้แต่ว่าผมจะยกตัวอย่างให้ดูว่าถ้ากรณีเราไม่มีรูแบบนั้นนะครับ ก็แบบนี้เราก็สามารถเอาตัวนี้นะครับมาแปะแบบนี้ อ่าแล้วก็ยึดน็อตสี่ตัวนะครับแล้วก็สามารถ เป็น ตัวเสียบลำโพงได้เหมือนกันเสียบได้เลยอ่าแล้วก็บิดน็อตล็อกไปนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ อ้าวลืมบอกท่านผู้ชมไปนะครับค่าลำโพงนี้นะครับราคาอยู่ที่ประมาณสองร้อยนิดๆนะครับ ตัวละนะครับตัวละสองร้อยนิดๆแล้วก็รวมส่งผมซื้อมาสองตัวก็สี่ร้อยบาทนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมสนใจค่าลำโพงแบบนี้นะครับ ก็ลองไปกดลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับผมจะแนบลิงก์ไว้แล้วก็หรือไม่ก็อยู่ในคอมเมนต์นะครับท่านผู้ชมก็ลองไปดูนะครับโอเคครับผมลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ